ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้เราจะไป ตามรอยประวัติศาสตร์ของพระเจ้าตากสินนะครับ ที่ท่านมายังเมืองปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามรอยประวัติศาสตร์กันนะครับไปครับ ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับแต่ คงขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ ก็คงจะสักการะจากข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นศาลของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เราขอพรสักครู่นะครับ สาธุ ไปนะครับเราไปดูนะครับ ดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับ อ๋อ อันนี้ถือว่าเดี๋ยวเราดู เส้นทางเบื้องต้นนะครับข้างๆนี้ครับจะเป็นเส้นทางเบื้องต้น ของพระเจ้าตากสินนะครับ เนี่ยครับนี่คือเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตากสินนะครับที่มาที่นี่นะครับ ก็ถือว่าโอ้ไกลครับถือว่าเพราะว่ามาสู่ระยอง ถ้าเราอยู่ปัจจุบันเราต้องอยู่ระหว่างของปราจีนบุรี อยู่นี่คือศรีมหาโพธิ์ นี่คือฉะเชิงเทรา นี่นะใช่เนี่ย
นี่ไหมคะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ด่านกบแจะนี่11ไล่มาครับเนี่ยไล่มา แล้วก็ยังยกทัพสุดท้ายไปถึงจันทบุรี
นี่ จากอยุธยาใช่ไหมคะ เดินผ่านมาผ่านนครนายก
เนี่ยถึงนครนายก
ด่านกบแจะ
ศรีมหาโพธิ์ ด่านกบแจะศรีมหาโพธิ์ฉะเชิงเทราชลบุรี บางละมุงระยองแล้วก็สู่ที่จันทบุรีนะครับ ไปเราไปดูที่ต่อไปนะครับ ที่ต่อไปที่เราจะต้องไปดูคือ
จุดเช็คอิน
จุดเช็คอินอันนี้คือปืนใหญ่ ปืนใหญ่ใช่ไหมอันนี้คือน่าจะเป็นตัวอย่างใช่ไหมนะ ไม่ได้เขียนป้ายไว้เนาะ ครับ ครับไปต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนู้นนะ จะมีอยู่แค่นี้มั้ง เดี๋ยวไปดูสิข้างใน
ต่อไปเราไปดูอะไรคะ
เดี๋ยวเราน่าจะไปดูเขาเรียกอะไร
เป็น signature
สิ่งก่อสร้างใช่ไหม
เขาเชื่อว่าเป็น ฐานทัพ
เนี่ยนะตรงนี้นะ
ค่ะ
ดูไปดิ
จุดนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ บริเวณล้อมรอบๆนะคะท้าวเวสเราอยู่ด้านหน้านะคะแต่เราจะไปชม ฐานทัพเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะของพญาตากที่สร้างไว้ เป็นที่ประทับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นที่ประทับของพระเจ้าตากสินนะครับเวลาท่านเดินมา ตั้งฐานทัพที่นี่ นะครับนี่ก็ถือว่าเดินดูรอบๆก็แล้วกันนะครับน่าจะมีอยู่แค่นี้
มีแต่รากต
ต้นไทร
้นโพใช่ไหมคะต้นโพใหญ่มาก จะมีประตูนะคะ ประตูหลายช่อง หลวงพ่อ รวยเหลือล้น
อะไรนะ ใช่ไหมใกล้ๆอีกอยู่ที่
นะคะเราเข้ามาแล้ว
เข้ามานี่สาธุนะครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ หลวงพ่อบุญเหลือล้น
อยู่ด้านน่าจะเป็นองค์ด้านหลังนะใช่ไหม
ค่ะ
เป็นองค์ด้านหลังนี่แหละน่าจะเป็นองค์สุดท้ายนี่แหละนี่ใช่ไหมทางนี้ ใช่ไหม
เรามาขอพร
สาธุ
จะสังเกตว่ามีประตูนะคะ เข้าออกทุกช่องทาง
นี่ครับเนี่ย
กี่ประตูคะ
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 20เลยนะ
รอบๆด้วยต้นโพนะคะใหญ่มากเลยมีร่มเงาของต้นโพ สถานที่เงียบสงบ
ต่อไป เราเดิน
ค่ะ
อ้อมไปข้างหลังต่อ
จุดต่อไปนะคะ ข้างๆเป็นริมแม่น้ำ ชมวิวแม่น้ำได้นะคะสวยงาม
ท่านมาไกลเนาะ เส้นทางนี่ไกลมากนะเนาะ แม่น้ำ
มีริมแม่น้ำให้เราลงไปให้อาหารปลาได้
ถือว่าเป็นวิวส่วนหนึ่งก็แล้วกัน
มีตู้หยอดเหรียญ หยอดเหรียญอาหารปลานะคะลงไป
โอเคมี นี่คือเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตากสินนะครับที่ผ่านแม่น้ำนี้มานะครับเนี่ยตามลำน้ำนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนต่อไปก็ถ้าท่านคิดภาพดีๆก็จะมาสู่ปราจีนใช่ไหม สู่ปราจีนฉะเชิงเทราเข้าสู่จันทบุรีซึ่งตามแม่น้ำลำนี้นะครับเส้นนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ละ นะครับส่วน ถ้าใครท่านใดเป็นสายมูเตลูเนาะก็ถือว่ามา ไหว้พระขอพรนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสนะท้าวเวสใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ท้าวเวสเนาะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ